ครับสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาส่งท้ายกิจเลโทกันนะ เรามาเปิดของฟรีกัน แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
หนึ่งแสงแล้ว แสงที่2แล้วไป อ่ะขอตัวใช้งานนะกูตัวนะซา โคลกิจ โอ้โหมานาซาเฉย โอ้ย98อะไรชั้นยอดเนี่ยพวกเนี้ย ขายไม่ได้ละ เดี๋ยวรับก่อน อย่าลืมมาเล่นกันนะสายฟรีสายเติมอย่างน้อยก็เป็นนักเตะนะอย่างน้อยเราก็ได้อะไรมานะถ้าเป็นสายเติมอะไรพวกเนี้ย อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟ รอบนี้ไร้แสงนะ ไป ไม่มีแสง วอล์กมาแล้ว บราซิล ลืมไปมันได้ถึง99เนาะแม่งไม่ได้101โอ้โหเป็นฟาบินโญ่อ่ะ หมอปลา อ่ะเดี๋ยวเรารับมาร์ชเชต่อนะรับแม่งให้หมด รางวัลอาเขตย้อนยุครับไปหมดแล้วนี่หว่า อ่ะสตอยคอฟ จัดไปก่อน ข้ามไปเลยได้สตอยคอฟเนี่ย อะไรชั้นยอด ไปต่อกันนะอันเนี้ยของจริง อะไรเหมือนกันแหละ แลกไปมาร์เช1,400 แต้มนะ นักเตะผมว่าที่น่าเล่นนะผมว่าก็มีโชต้าเนี่ย เดลิก ตัวอื่นก็เฉยๆแล้ว เดิร์กเขาอะให้ตัวโดกูก็พอได้ แสงเดียวพอรอบนี้หนึ่งแสงแล้วไป วอล์กมาแล้ว ฝรั่งเศส GK ชิรู เย่เลยทีเนี้ยได้ชิรู ตรงปกจัด แม่ EA โอ้ มาเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะ ไปวีคที่2สัปดาห์ที่2นะถ้าแต้มไม่พอผมก็จะเอาแต้มแรงไปแลกนะ ไปเลยสัปดาห์ที่2ไล่ขึ้นนะ1แสงผ่านแล้ว ขอแอชชี่โคก็ได้อะ สัปดาห์เนี้ย2แล้วปาดขวาเพื่อหวังผล มาดูกันว่าได้ใครนะวอล์กมาแล้ว โอ้โหเดวิดใช่ไหมเดวิด98ของฟรีจากกิจได้อะไรก็เอาหมดนะ97ถึง100อ่ะรับมาร์เชไปตอนนี้ ไปลุยที่สัปดาห์ที่3กันต่อเลย สัปดาห์ที่3นะ สัปดาห์นี้มีใครน่าสนใจมั่ง มีฟิมปงนะที่ผมว่าน่าสนใจนะ ตัวเดียวกูขอฟิมปงพอตัวอื่นผมเฉยๆว่ะ อ่ะ3แสงนะสัปดาห์ที่3 1แสงแล้ว แสงที่2สัปดาห์ที่3งั้นก็ต้อง3แสง แพงนะจ๊ะแล้วไป วอล์กมาแล้ว อิตาลี ST ฮีโร่ ดีนาตาลี่99อ่ะ โอ้โห ดีนาตาเล่ ขอฟิมปงไม่ได้เหรอวะสัปดาห์เนี้ย ฟิมปงมานี่ผมว่าได้ใช้นะรหัสรองผมเนี่ย เดี๋ยวแลกมาเจ ลุยต่อ สัปดาห์ที่4รอบนี้4แสงนะตามสูตร ไม่ใช่ละสูตรไม่ใช่4แสงนะ มีใครบ้างสัปดาห์เนี้ย มันก็รวมกันทั้งหมดป่าวะ สัปดาห์นี้นะที่อยากได้นะมีแอชชี่โคชไนเดอร์กูตัวลูดิเกอร์ฟิมปง ขอแค่เท่านี้พอ ไป4แสง1แสงผ่าน แสงที่2 แสงที่3แสงที่ ยังรีบเฉย4แล้วเรา ไป วอล์กมาแล้วเบลเยียม สเปนว่ะ IM รอเลนเต้ป่ะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยตรงปกเลยทีเนี้ย97ถึง100ได้97นะ โอ้ ก็ผมว่าก็เกลือเหมือนแม่งให้อะไรผมมาไม่ได้ตัวใช้งานเลยนะ โอ้แลกมาเชแต่ถ้ามันมาเป็นรหัสหลักนะถ้ามารหัสหลักนี่ผมเซ็งนะรหัสรองนี่ยังได้ใช้ไง รหัสหลักมันเต็มแล้วอะ ก็ครบแล้วนะรอบนี้2แสงตามสูตรไป1แสงแล้ว แสงที่2แล้วเรา ไป ลั่นๆนะขอลั่นๆอาเจน CB โรเมโล 99เอามากูก็ไม่ได้ใช้ทีเนี้ย โอ้ โรเมโล99อ่ะ ไม่ได้ใช้นะ
48 hours later.
อ่ะ เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะ10เท่ากับเรามี 1,800 พอดีเป๊ะเดี๋ยวเราจัด10ครั้ง1ทีนะ ไปมีคนบอกให้แลกเหรียญนะผมไม่แลกนะ จัดเลย10อัน แล้วไปเลยนะ โอ้โห เหี้ยแลกไอ้นี่จบแล้วนะ ได้ดูเด็กกว่า สุดจริง เข็มปัด พอแล้วพอแล้ว อ่ะรหัสรองก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะ สำหรับรหัสหลักก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเราจะได้อะไรกัน แล้วไปเลยนะไม่รีรอ วอล์กมาแล้ว ใครอ่ะเอาดาวซารี่98โอ้ยทีมมันเต็มแล้วดิประเด็นนะเอามาก็ เอาไปแลกอ่ะ ทำอะไรไม่ได้นะ ต้องแลกต้องแลก เดี๋ยวพวกนี้ช่างมันก่อนนะไปจัดกันต่อเลย94ถึง99ไร้แสงเหมือนเดิม ไปนะ วอล์กมาแล้ว มาเลสป่ะเนี่ย LB ด้วยโอ้โหหนักกว่ามาเลสอีกทีนี้94เบนซีไบนี่นะ อันนี้คือตรงปกโคตรเกลือ เกลือมาก ที่สุดในโลกอันเนี้ย พูดไปเรื่อยแล้วผมเนี่ย ไปแลกมาเช ไปเลยเดี๋ยวเราไปรับรางวัลกันนะ ย้อนยุคสัปดาห์ที่1เราไล่จาก1แสงนะ สัปดาห์ที่1 1แสงสัปดาห์ที่2 2แสงนะก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆตามสัปดาห์ รอบนี้1แสงไป1แสงแล้วเรา ปาดขวาเพื่อหวังผล วอล์กมาแล้ว โอ้อีนากี้วิลเลียมนะ เย่เลยทีเนี้ย โอ้ เละมึงมาแจกเกลือ EA ไม่ได้แจกตัวใช้งานนะมาแต่เกลือเลย แต่เดี๋ยวเราไปดูสัปดาห์ที่2กันเลย สัปดาห์ที่2นะ2แสงตามสูตรของช่อง1แสงแล้ว แสงที่2แล้วไป วอล์กมาแล้ว อิตาลี CAM เฮ้ยชาไนเดอร์เห็นไหมแม่งควร ชาไนเดอร์มันฮอลแลนด์นี่หว่า โอ้ยกูมั่วอีกแล้ว นึกว่าชาไนเดอร์มาเห็นเป็น CAM ไงผมก็นึกว่าชาไนเดอร์ จบเลยหน้าแตกดังเปร่งเลยนะ ผิดพี่ผมลืมนะ ลืม หน้าแหกเลยทีเนี้ย แลกมาเชไป ลุยต่อสัปดาห์ที่3ขอ อันนี้เอาอะไรก็ได้ไม่เอาตัวใช้งานและรหัสหลักเนี่ยมาไม่ได้ใช้อยู่ดี แสงที่2สัปดาห์ที่3 3แสงแพงนะจ๊ะนะแต่ขายไม่ได้นะอันนี้แล้วไป วอล์กมาแล้ว สเปนอีกแล้ว CM บาซ่า กาบี้นะ98กิจนี้แม่งแจกอะไรอย่างเดียวเลยว่ะ ตัวใช้งานยังไม่โผล่มาสักตัวหนึ่งเลย โอ้ กาบี้ แลกมัดเชต่อ สัปดาห์ที่4นะ ดุยเลย ไม่รีรอ ไม่มีแสงและกูไปเลย ไป วอล์กมาแล้ว เบลเยียม GK เฮ้ย กูตัว นี่ไง มึงกวนตีนกูแบบนี้ EA มึงมาลาดลองนี่จบแล้ว ทำไงอะทีเนี้ย มีน้าซาอยู่อะ น้าซาเม็ดต้มด้วย มาโอนไปรหัสร้องได้ไหมกูตัวเนี่ย เหมือนจะดีนะ แม่งแกล้งผมอีกแล้ว EA เนี่ย ทีโบกูตัวนะ แลกมัดเชต่อ รอบนี้ขอ2แสงตามสูตรแล้วกัน 1แสงแล้ว แสงที่2แล้วเรา ไป วอล์กมาแล้ว เดวิดอีกแล้ว นั่นไง ธงมานี่พอเดาได้นะเป็นใคร โจนาธานเดวิด แต่มันดีตรงที่มัน2ดาวนะ เร็วด้วยนะ เดวิด แต่ skill move ผมไม่แน่ใจนะว่า3ดาวหรือเปล่านะ ถ้าเป็นตัวเก่าตัว TS อะ3ดาว ถ้าเป็น4ดาวมันเล่นง่ายกว่านี้เยอะ
Much later.
มา 1,800 นะ จัดไป10ที แล้วไปเลยนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเละจริงอันเนี้ย เย่เลย
คลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โห EA แม่งกวนตีนสุดๆว่ะ แม่งเอาตัวใช้งานมาให้รหัสหลักนะ ได้กูตัวมาตัวเดียว ประเด็นคือรหัสหลักผมมีน้าซาไงเดี๋ยวผมก็ต้องเก็บกลับไปคิดนะว่าจะเอายังไงต่อดีนะ จะขายน้าซาหรือว่ายังไง แม่งก็ต้องเก็บกูตัวไว้เป็นอะไรอ่ะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ bye bye ทุกคน สวัสดีครับ